คำถามที่ว่านะครับ ตู้จีนนะครับปรับไฟเท่าไหร่นะครับผมตอบตรงนี้เลยว่าผมไม่รู้ครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับเป็นช่องที่แชร์เทคนิคหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานเชื่อมนะครับก็ สำหรับมือใหม่นะครับที่ เพิ่งหัดเชื่อมนะครับไม่รู้ว่าจะ เลือกตู้เชื่อมอะไรยังไงนะครับผมก็ได้แนะนำวิธีการเลือกตู้เชื่อมไปแล้วนะครับโดยเลือกตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการใช้งานนะครับอย่าไป พยายามซื้ออะไรที่มันแบบ ฟังคนนั้นคนนี้มานะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าเราซื้อมา over spec ไปนะครับเราใช้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของมันมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับสำหรับมือใหม่ ดี ไอ วาย นะครับผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งซื้อตู้แพงมากนักนะครับแต่ว่า ในส่วนที่เป็นตู้ไม่แพงนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะมั่นใจได้ว่ามันจะสามารถที่จะทำงานให้เราได้โดยไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าในส่วนของวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง คำถามที่ว่านะครับ ตู้จีนนะครับปรับไฟเท่าไหร่นะครับผมตอบตรงนี้เลยว่าผมไม่รู้ครับ อันนี้ไม่ได้กวนนะครับคือไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าที่ผมสัมผัสมานะครับตู้จีนนะครับที่เรา เห็นโฆษณากันใน Facebook นะครับยิงแอดกันมาเต็มไปหมดเลยนะครับว่า MMA สี่ร้อย นะครับด้วยคำโฆษณาของเขานะครับเชื่อม สี่มิล ไม่ตัดเชื่อม แอล ห้าสิบห้า ได้หมดเส้นอะไรพวกนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับ MMA สี่ร้อย โดยใช้ไฟ single phase ไฟบ้านเราเนี่ยเราต้องชั่งใจนิดนึงนะครับด้วยตู้ราคาที่หลัก พันสองพันอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งตัดใจเชื่อโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแอมมันจะไม่เต็มนะครับพอแอมมันไม่เต็มปุ๊บมันจะมีปัญหาว่า พี่ครับน้องครับ ผมปรับไฟแล้วทำไมมันเชื่อมไม่ได้เลยทำไมมันรู้สึกเบาจังเลยนะครับทั้งที่ดูข้างกล่องลวดเชื่อมแล้วนะครับ เขาแนะนำให้ใช้ไฟขนาดนี้ขนาดนี้ประมาณ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ แอมป์ทำไมผมเปิด เก้าสิบ แล้วยังเชื่อมไม่ได้เลยนะครับสาเหตุก็คือแอมป์มันมาไม่เต็มนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับตู้ที่มาจากจีนจะเป็นแบบนี้นะครับในราคาที่มันต่ำๆนะครับเพราะงั้นต้องเลือก เลือกตู้เชื่อมดีๆนะครับคราวนี้นะครับพอมันเป็นปัญหาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับกับคำถามที่ว่า ใช้ไฟเท่าไหร่ นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมลองมาหลายๆเครื่องเนี่ย บางตู้นี่ผมใช้ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแอมป์บางตู้ไปถึงสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบแอมป์นะครับจะเท่ากับไฟประมาณ เก้าสิบ เองนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ จะอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นแค่แอมป์หลอกที่เป็น มิเตอร์โชว์ตรงนั้นนะครับเห็นเป็นเลข สี่ร้อย นะครับแต่ว่าที่จริงไฟออกไม่ถึงนะครับก็เลยจะมาพูดถึงเราจะเลือกใช้กระแสไฟยังไงนะครับกับตู้พวกนี้นะครับลองเอาวิธีที่ผมแนะนำลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูเสร็จแล้วนะครับหากเราจำตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าตู้ไหนมานะครับแอมเป็นยังไงเราจะสามารถ ปรับไฟแล้วเราก็สามารถเชื่อมงานได้ออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราอย่าเพิ่งไปไปเชื่อมตามใครนะครับอย่าเพิ่งไปฟังใครเพราะว่าตู้เราไม่เหมือนไม่เหมือน ชาวบ้านเขานะครับมันจะไม่ไม่ไม่ตรงกันหรอกครับคนหนึ่งบอกเอ้ยตู้ผมใช้แปดสิบแอมป์ตู้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็มันจะแบ่งผมจะแบ่งกลุ่มคนเป็นสามประเภทแล้วกันนะครับที่มาเจอตู้ในลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นมือใหม่นะครับอันดับแรกเลยมือใหม่นะครับอันดับที่สองจะเป็นคนที่เริ่มเชื่อมมาสักพักนึงแล้วนะครับและกลุ่มที่สามก็จะเป็นช่างเชื่อมที่มืออาชีพแล้วนะครับ คนที่เป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องการปรับไฟนะครับคนนี้จะเชี่ยวชาญมากนะครับแค่มองบ่อหลอมละลายแค่ฟังเสียงนี่รู้เลยว่าได้หรือไม่ได้ระยะอาร์คเป็นยังไงนะครับก็ สำหรับมือใหม่นะครับ กับคนที่ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย จะจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่มือใหม่เนี่ยจะมีมากกว่าเพื่อนนะครับซึ่งเพราะว่าจะยังงงอยู่ว่า จะปรับไฟยังไงนะครับวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงนะครับเทคนิคที่ เราจะสามารถหากระแสไฟได้นะครับอันดับแรกเลยนะครับเราต้อง รู้จักบ่อหลอมละลายนะครับแล้วก็ ลองไปเชื่อมตู้ที่มันมีแอมที่มันตรงดูนะครับหากมันต่ำเกินไปนะครับการอาร์คมันจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าความร้อนของกระแสไฟที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันจะมีความสามารถในการหลอมละลายแกนลวดที่ค่อนข้างต่ำนะครับมันจะเริ่มมันจะอาร์คเบาๆนะครับอาร์คยากหรือว่าลวดจะติดนะครับจะควบคุมบ่อหลอมละลายไม่ได้เลยนะครับหรือว่า ไม่มีแรงพอที่จะผลัก slag ออกตรงนั้น ไฟมันจะเบาเกินไปนะครับแล้วเราลองปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ เอ้ยมันเริ่มอาร์คง่ายแล้วนะครับมันเริ่มอาร์คง่ายมันเริ่ม หลอมละลายง่ายมันเริ่มควบคุมบ่อหลอมละลายนะครับน้ำโลหะเป็นไปตามที่เราต้องการในการควบคุมนะครับผลัก slag ออกไปได้ง่าย ดังนั้นให้เรา assume ไปว่าไฟมันเริ่มเริ่มได้แล้วนะครับมันเริ่มพอดีแล้วเราก็ไปดูที่ตู้ว่าตรงนี้มันจะประมาณไหนนะครับแต่หากเราปรับไปแล้วปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาร์ครุนแรงอย่างอาร์คทีเดียวพรวด ลวดหายไปแบบ เยอะมากนะครับเม็ดโลหะกระจาย ออกค่อนข้างเยอะบ่อหลอมละลายค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า ไฟมันแรงเกินไปแล้วนะครับไฟมันแรงเกินไปนะครับก็เราจำความรู้สึกพวกนี้ไว้นะครับเราทำเรื่อยๆทำบ่อยๆนะครับเราจะรู้ว่าบ่อหลอมละลายที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับมันเป็นแบบไหนทั้งนี้นะครับมันคือจะขึ้นอยู่กับความหนาของชิ้นงานเราด้วยนะครับ พอชิ้นงานเราหนาเนี่ยเราใช้ไฟที่เรารู้สึกว่ามันพอดีแล้วเนี่ย พอไปเจอชิ้นงานที่มันหนาขึ้นนะครับเราก็ต้องดันไฟขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆมันจะชินเองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะจำบ่อหลอมละลายนั้น จำความรู้สึกนั้นนะครับไปปรับใช้กับตู้ ตู้จีนของเรานะครับเราลองปรับไฟดูมันอาจจะเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันอาจจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์หนึ่งร้อย หกสิบหรือว่าสองร้อยกว่านะครับขอให้เราไม่ต้องไปตกใจกับตัวเลขที่มันเวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า ให้เราโฟกัสที่บ่อหลอมละลายที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราควบคุมได้นะครับก็ถ้าเรารู้สึกได้ใช้ความ ความจำความสัมผัสตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าตู้ไหนนะครับเราจะสามารถเชื่อมงานออกมาได้ดีอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเป็นคลิปบรรยายนะครับคลิปนี้ลองตั้งใจฟังดูนะครับอาจจะดูบางคนบอกว่ามีแต่ มีแต่น้ำมีแต่อะไรลองตั้งใจฟังดูนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสิ่งที่ถ้าเราทำได้แล้วนะครับเราจะ ทำได้ไปตลอดเลยนะครับเราจะไม่ลืมเหมือนเราปั่นจักรยานได้แล้วนะครับต่อให้เราเลิกปั่น เป็นสิบปีแล้วนะครับเรากลับมาปั่นเนี่ยแป๊บเดียวเราก็ปั่นเป็นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นทักษะที่ เราไม่ได้เชื่อมมานานนะครับแต่ว่าเราเคยเชื่อมได้แล้วนะครับมาเชื่อมใหม่ๆอาจจะไม่ได้แต่ว่าพอมันปรับนิดนึงนะครับมันจะเข้ามือแล้วมันจะเชื่อมได้ทันทีนะครับก็กระแสไฟก็เหมือนกันนะครับถ้าเราจำตรงนี้ได้นะครับก็ประยุกต์ใช้ไปจนตายได้นะครับก็ฝากมือใหม่นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับเพราะว่า เอ่อเป็นประโยชน์นะครับผมว่ามันเป็นประโยชน์ทุกครั้งที่ผมไปเจอตู้จีนผมก็จะใช้ความรู้สึกเอาแบบนี้นะครับก็จะเชื่อมงานออกมาได้ตลอดนะครับก็ไงก็ลองเอาไปปรับดูนะครับก็คลิปนี้อ่ะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คาดว่าคงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ